Welcome to D J Ro Melody on the mix.
นี่ครับ ไก่ยอหอยนางรม ไก่ยอนางรมโอ้ น่ากินน่ากิน น่ากินน่ากิน นางรมนี่เครื่องต้องถึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคาวได้นะครับ
หนึ่งเมนูนี้ทำประมาณหนึ่งนาทีนะ
ทำเร็วมาก
เนาะ เร็วมาก อืม เป็นยำ มะม่วง ถูก
ต่อไปเป็นยำปูม้า
มะม่วง
อ๋อลูกค้าเขาชอบมาเย็นๆใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อลูกค้ามาเย็นๆเนาะ
เนี่ยพอมาถึงก็ลุมกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นร้านลาโมฟไลน์แมน
มีไข่ด้วยมีไข่ด้วย นี่ตัดให้ด้วย ตัดแหลมๆให้ด้วย หนีบกระดองให้ด้วย อือหือตัดที่แหลมๆข้างๆออกให้ด้วยนะกล้าม ไข่ไข่ไข่
น้ำยำไข่เค็ม มะม่วงปูม้า มะม่วงปูม้า แยกปูมะม่วงยำเลย ได้เอาเผ็ดไหมคะ
ยำปูม้า อ้าวร้านละมุก
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
ลูกค้าคนไหนที่เป็นขาประจำมาถึงเขาก็จะไม่หยิบบัตรคิวนะ
เผ็ดหน่อยเผ็ดหน่อย รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเผ็ดนะ
ค่ะ นี่จะเน้นเป็นเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเผ็ดใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ เปรี้ยวหวานเผ็ดแซ่บ ถ้าไม่แซ่บนะเอาตามมาคืนได้เลย <laughs> แต่คนกาไปกินเสร็จบอกไม่แซ่บโอ้ยได้ได้กินฟรี
นาทีนะจะได้เข้ามาอยู่ในเขตอ่อนนุชนะแถวนี้คืออ่อนนุชสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง เดี๋ยวก็จะมีตลาด
ยำปูม้า ร้านนี้ทำดีมากแต่งเล็บแต่งอะไรให้หมดเลยเนาะ ไอ้แหลมๆนี่ตัดออกไปเลยนี่ อันนี้เผ็ดน้อยนะสีเลยไม่ชี้ชัดเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
โอ้แยกแยกแยกเขาจะไปลวก
เขาแยกปูค่ะ
เขาจะไปลวกเอง
ที่นี่จะไม่ม
โอ้ตีอนนี้คนเยอะมากเลยนะ
จะไม่มีลวก
ไม่มีเตาแก๊ส
โอ้โห
ค่ะ
ตลาดที่นี่คนเยอะจริงๆ คนมาเหมือนเขื่อนแตกนะ
อืม เงียงนอกบัดเนี่ย <laughs> คนมาเขื่อนแตก <laughs>
ไอ้คิดคิด
ต่อไปอะไรเอ่ยสั่งยังครับรับบัตรคิวได้นะครับรับบัตรคิวก่อนนะ
ปูม้า เน้นเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ดกลางเน้นเปรี้ยวหวานปกติ มะม่วงหรือข้าวโพด
อ้าวทำไมคนนั้นเก็บตังค์อ่ะ
แคชเชียร์
<laughs> เฮียเชีย
เชียร์
ห้ามจิกนะเว้ย
เวลาพี่ถ่ายรูปไปแล้ว
ห้ามจิกนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
เดี๋ยวพึ่ง
จะเพิ่ง จัดการนะ อู้กระเด็นเข้าตานี่ยางกระเด็นเข้าตาคนขาย เฮ้ยจะไม่ให้ถ่ายก็บอกสิคุณ
ผู้ช่วยชื่ออะไรผู้ช่วย
เออลืมถามชื่อผู้ช่วยชื่ออะไร
เติ้ลครับ
ฮะ
ชื่อเติ้ล
เจิ้นเติ้ลอ๋อคุณเติ้ลนะฮะ
เติ้ล คุณเติ้ลคือ
น้องเติ้ล
มือขวา
มือขวามือขวา
มือขวานึกว่ามีผัว
ผู้จัดการผู้จัดการผู้จัดการร้าน
ผู้จัดการ ผู้จัดผู้จัดจานผู้ล้างจาน
การ ผู้จัดการนะเป็นแคชเชียร์
มันก็เป็นทุกอย่างว่าเถอะอ่ะเออกับ
ค่ะ
อ่า
ทุกตำแหน่งแล้วกัน
เพราะมีลูกน้อง
กลับไปกลับไปก็ล้างห้องน้ำล้าง
ลูกน้องคนเดียว
ก็ลูกน้องก็ลูกน้องก็มีคนเดียว
จาน
กลับไปบ้านกลับไปล้างถ้วยยำถ้วยยำ
เราจะโดนเน็ตกินให้ทั่วไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะแบตเตอรี่เราหมดแล้วขอบคุณน้องเจ๊พึ่งด้วยนะครับที่อนุญาตให้เรามาถ่ายนะวันนี้เราอยู่ที่อ่อนนุช เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งนะ พระโขนงอ่าหน้าสถานีรถไฟอ่อนนุช ที่ตามสวัสดีครับ
อร่อยไหม แซ่บบอ <laughs> อร่อย อันนี้ยำไปเลย อืมยั่วน้ำลายมาก ต้องขอโทษนะครับคนที่ดูกลางคืนนะฮะ ถ้าเกิดว่าทำให้ท่านน้ำลายไหลผมต้องขอโทษด้วยนะ ก็ยังไงก็ใครอยากชิมนะฮะ ก็มาได้นะที่อ่อนนุชเจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งนะ ร้าน
ไม่เริ่มคิวไหน
ยำมะม่วงปูม้า
สอง
ใบหนูผึ้งนะฮะ มีเพจ
ปูม้าเหรอ ข้าวโพดปูม้าใส่กุ้งแล้วก็หอยแครง ใส่แต่ข้าวโพดไม่เอามะม่วงเผ็ดไหม ปูม้ากุ้งหอยแครง ข้าวโพด
ปูม้ากุ้งหอยแครงข้าวโพดรวมกันเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้สามอย่าง มากุ้งแครง
แต่ที่นี่ข้าวโพดจะขายดีนะคะ
ครับผมก็ชอบกินข้าวโพด
เออลูกค้าบอกว่าข้าวโพดหนูหวานหวาน
บางที มันหวานไง
หนูต้มใหม่ๆทุกวันไง
ครับผมต้มใหม่ๆทุกวัน
ค่ะ ถ้าเหลือนี่คือไม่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 ขาย
เฮ้ยแล้วบอกแบนบนไงไปอีกแล้ว
อ่ามีอุปกรณ์เสริม ที่ดูดิผมถ่ายจนแบตเตอรี่หมดอ่ะ เขาเรียกว่าความขยันไหม น้องพึ่งเขาก็ยังขยันเราก็ต้องขยันบ้างเด็
ขยัน
ตื่นตั้งแต่ตีสี่
ขยันไหมขยันเนาะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่นอนตีห้า
ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตื่นมาทำอะไรแล้วก็นอนต่อ
นอนตีสี่มากกว่าค่ะ
จริงเหรอ
โอ้แสดงว่าเมื่อกี้เอาข้าวโพดลงไปใหม่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ข้าวโพดเข้าลงใหม่แล้วพริกก็ก็ลงใหม่ไปเรื่อยๆนะเนี่ยไม่ใช่ว่ามันยังไม่หมดนะ ก็ลงใหม่เรื่อยๆ
เติมค่ะ
นอนตีสี่เหรอ โอ้โหนอนดึกมาก
บางทีเราไปเดินดูแล้วก็เห็นเครื่องปรุงเขาเล็ก
ทุกวันซื้อของตอนตอนกลางคืนนะคะ
ตอนกี่ทุ่ม
น้อยเนี่ยหาว่าเขาขายไม่ดีไม่ได้นะ
ซื้อของแบบช่วง
เขาจะวาง
สั่งของเที่ยงคืนนะคะของมาส่งก็ตีสองตีสาม
ให้มัน
อ๋อ แต่ว่าโชคดีเราขายช่วงบ่ายนะ
ค่ะ
เฮ้ยก็ต้องออกมาประมาณสักบ่ายสอง
โอ้ ปูม้าสวยมากเลย ตอนนี้ปูม้าก็จะอยู่ประมาณสักร้อยสี่สิบบาท
แต่วันนี้แต่วันนี้น้องพึ่งตั้งร้านเสร็จบ่ายสามนะ
อืม เลยรู้ว่าฝนจะมา แต่ไม่มาหรอกอากาศขนาดนี้แล้ว นี่ดู วันนี้ขอฝากน้องพึ่งฝาก
อืม
ช่องเฟซมาตลาดสดอีกหนึ่งช่องของเราด้วยนะครับ เราก็จะลงอีกหนึ่งช่องนะฮะและนี่เป็นช่อง เดินตลาดสดกันนะวันนี้มาเจอน้องพึ่งนะ เฟซมาตลาดสดกับช่อง SunitJo กับซูซี่ไฟนะวันนี้เรามาด้วยกัน สามช่อง
อะไรนะน้องเอาอะไร
อ้าวตัวเล็ก
นั่นแหละ
ตัวเล็กไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เอาถ้วย
อ๋อ
เอา
ด้วย
ลืม
ถ้วยกับช้อน
ลืมถ้วย
โอ้แสดงว่ากินแถวๆนี้
อันนั้นร้อยสี่เอาร้อยสี่สองหกร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบบาท
แต่พอเราจะแบ่งเขา
บรรยากาศที่
ถ้าแบงค์พันเจ๊เพิ่งจะเก็บเองนะฮะ
ลูกค้ายื่นให้
<laughs> ถ้าแบงค์อ๋อปกติ
คิวที่สามค่ะยำมะม่วงข้าวโพดกุ้งสดแยกน้ำนะคะ
เจ๊เพิ่งจะไม่หยิบเงินนะ ม่วงโพดกุ้งสด
แยกกุ้งไหมคะ เอาเผ็ดไหม ปานกลางค่ะ สองหก
ร้านมะม่วงปูม้านะ ตอนนี้คนเยอะมาก
อุ้ยลืมถามราคาถุงใหญ่ๆนะเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้สองร้อยหกสิบ
อ๋อเออมันสามอย่างนะ
อ๋อเป็นปูม้าเนาะ
สามรายการไอ้สามอย่างรวมกันนะ ก็พิเศษนะฮะสองร้อยหกสิบบาท ได้ทั้งปูม้าได้ทั้งหอยแครง กุ้งสด นี่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องเติ้ลจะเป็นคนเก็บตังค์นะฮะแล้วก็เตรียมของแล้วก็ มัดถุงนะ
มองโพดกุ้งแยกกุ้งแยกน้ำ
ไม่ใช่แฟนกันนะฮะเป็นน้องนะเป็นน้อง
น้องค่ะน้องชายหัวแก้วหัวแหวน
น้องชาย ไม่ต้องจีบนะฮะมีลูกแล้วนะฮะ <laughs> โอ้นี่นี่เอ้เขาทานมีแววนะน้องเติ้ลนี่นะมัดถุงมัดอะไร มัดถุงมัดถุงฟังดี อันนี้ก็จะแยกแยกทุกอย่างนะถ้าเกิดลูกค้าสั่งกลับบ้านนะ
ค่ะใส่น้ำตาลไหมคะ นิดเดียว ใส่ไหมน้ำตาล ใส่นิดนึง
เมื่อกี้เห็นเขามาสั่งนี่ผ่านอะไรนะไลน์แมนเหรอ
ใช่ค่ะค่ะ
ตอนนี้ลงไลน์แมนอย่างเดียวใช่ไหม
ไลน์แมน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไลน์แมนลาลามูฟ
อย่างอื่นเขากำลังติดต่อมาอยู่
อ๋อกำลังติดต่อมาอยู่ ตอนนี้ถ้าใครดูคลิปแล้ว
ใครอยากมากินก็ตามมากินได้นะฮะ
อืม หรือสั่งผ่านไลน์แมนก่อนก็ได้นะ เข้าไปในแอปไลน์แมน
ถ้าใครสั่งผ่านไลน์แมนก็ไม่ได้เจอน้องพึ่งนะฮะ
search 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 คำว่าอะไรนะ มะม่วงปูม้าเหรอ
อยากเจอแม่ค้าต้องมาที่ร้าน
อยากเจอ
เอออยากเจอแม่ค้าต้องมา
อยากเจอแม่ค้าหน้าหวานๆต้องมาต้องมาที่ร้านนะฮะ
ใช่
ไม่รู้หน้าหวานหรือไม่หวานก็ปิดหน้าปิดหน้ากากอยู่ก็มองไม่เห็นนะฮะ
อืม
คนพลุกพล่านมากนะครับซอยนี้ เจ็ดสิบเจ็ดนะโอ้โหทับหนึ่งนะนี่ดูคนนี่เหมือนตลาดนัดเลยแต่จริงๆมันเป็นซอยนะ
ต่อไปนะมะม่วงหอยแครง
ก็ขายถึงเกือบสามทุ่มเนาะ
อ่ามาอีกหนึ่งรายการ อันนี้ชื่ออะไรรายการอะไร
อันนี้มะม่วงหอยแครงค่ะ
ม่วงแคงม่วงแคง ม่วงแคงม่วงแคง ต้องขอโทษยศที่ไปยั่วน้ำลายคนนะฮะคนที่ดูคลิปนะฮะ ถ้าใครอยากชิมนะมาได้นะ ขายตั้งแต่บ่ายสามโมง ใช่ไหมสี่โมงดีกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะสี่โมง
หรือถ้าจะให้ดีก็มาสี่โมงเลยแล้วกันสี่โมงไปต้นไปจนถึงสองทุ่มนะฮะ สองสามทุ่มนี่จะเก็บร้านแล้ว ให้มาช่วงเวลาเย็นนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ทำเร็วมากฮะแป๊บเดียวเสร็จ
ค่ะ
ยำปูม้า ข้าวโพดมะม่วง ทำไมถึงใช้พริกสดอ่ะทำไมไม่ไม่ได้ใช้พริกแห้ง
พริกพริกนี่ก็ความลับ
อ่าพริกนี่ความลับด้วยเหรอ
ดู
อะไรวะแค่พริกก็ความลับเหรอ
ดู ดูเหมือนดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม
<laughs> ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในเหรอ
ค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะ
โอ้ ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันเอ้า
ข้าวผัดงง
นี่ครับพริกเผ็ดแซ่บ
วัตถุดิบนี่คือคุณ แบบว่า
วัตถุดิบพิถีพิถันมากเลือกทุกอย่างดูดิ
เลือกทุกอย่างอ่ะใช่ค่ะ
โน่นนิดนี่หน่อย
คือพริกต้องอย่างนี้มะนาวต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ต้องซื้อเจ้าประจำ
อะไรนะ คนแม่ค้าเขาจะบอกว่าพึ่งมาตรฐานสูง
พึ่งมาตรฐานสูงใช่ไหมลูกค้าบอกนะ น้องพึ่งมาตรฐานสูงนะ นี่ผู้ช่วยผู้ช่วย น้องเติ้ลนี่คล่องแคล่วว่องไวมาก ทำไม เขาให้แค่สองร้อยไม่ทำเยอะจังเกินหน้าที่หรือเปล่า ฮะให้วัน
สองร้อย
ให้วันละสองร้อยไม่ทำเยอะขนาดนั้นนะ <laughs> รับบัตรคิวได้เลยนะครับ ฝากช่องเฟซมาตลาดสดด้วยนะฮะเอ้ยไม่ใช่ครับผิด ผิดช่องครับ <laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยำมะม่วงปูจืดพิเศษ
ม่วงปูจืดพิเศษปูนะฮะ
เฟซมาตลาดสดก็ก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะที่ให้ดูอีกหนึ่งมุมมองนะ
อะไร
สำหรับมุมมองที่ อาจจะแปลกตาแปลกหู
ยำมะม่วงปูจืดพิเศษปู
แม่ค้าได้ยินเหรอ
ม่วงปูจืดพิเศษปู
อะไรนะคะ
โอ้โหแม่ค้าได้ยินอ่ะผมไม่ได้ยินอ่ะ
หูหูดีไหมครับ
ได้ยิน
โอ้โห
หูดี
แม่ค้าหูดี
ใช่อย่าไปด่าอย่าไปนินทากัน่นะกันได้ยินนะ
ใช เออนินทาแกไม่ได้นะในซุบซิบก็ไม่ได้นะ
แม่ค้า ไม่ได้ไม่ได้
แม่ค้าหูดีมากเลย
ได้ข่าวว่าไปเที่ยวสวนเสือมานะฮะ
เออได้ข่าวพี่โจได้ได้ข่าว
<laughs> สวนเสือศรีราชานะฮะ
อ๋อเขาเพิ่งเปิดใหม่
ค่ะ เขาไม่เปิดใหม่เขาเปิดให้เข้าฟรี
เหรอ
อ๋อก็เลยไป
อ๋อ
ยอมยอมเติมน้ำมันเพื่อที่จะไปเข้าฟรี
เจอถ้าไม่ฟรีก็ไม่ไปหรอก
โอ้โหนี่เรียกว่าแม่ค้างกมาก <laughs> นิดหนึ่งยุค
นิดนึงค่ะยุคนี้ต้อง
ยุคนี้
นี้
ต้องงกนิดนึง
บ้านต้องเช่าค่าต้องซื้อต้องต้อง save นะช่วงนี้
ใช่เราเติมน้ำมันไปกลับหนึ่งพันบาท
โอ
เพื่อไป
ไป้ดูเสือแล้วก็กราบ
ไปดูเสือฟรีค่ะ
มาดูเสือตัวเดียวเนี่ยนะ
โอ้ยแต่เขาจะเข้าไปนะก็ต้องเออแอปเอิบเอิบอะไรเข้าไปก่อนเนาะ
จะไป
ก็จะไปขอลงทะเบียนก่อนถึงจะได้เข้านะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เที่ยวง่ายๆนะ
พิเศษปูพิเศษปูปูจืดร้านนี้แสดงว่ามันจืด แล้วก็อร่อยจริงคนสั่งเยอะมาก
เออ ใช่คนสั่งเนาะ
ผมสังเกตดูปูจืดเนี่ย
ปูเกียวนี่ที่แลนด์มาริส
อ่าปูจืดปูจืด
เป็นปูแสมเนาะ
ปูเสมปูแสม
ปูเสแหม
ปูแสมปูแสม
ครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจปลาตลาดสดนะ สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ด ทับหนึ่งนะเดินเข้ามาอยู่ซ้ายมือครับ เจอแม่ค้าหน้าวัดวัดอยู่ตรงนี้ อยู่ดีอีกแล้ว กรรไกรต้องเป็นรุ่นนี้นะถ้าว่าถ้างั้นมันจะหนีบนี่นั้นไม่ได้
จริงกรรไกรพวกนี้ต้องใช้อย่างดีจริงๆนะแบบ
เออใช่ดีนะ
ยี่สิบสามสิบใช้ไม่ได้ค่ะ
วันเดียว ไม่ใช่วันเดียวเลยชั่วโมงเดียวพัง
ไม่ได้กรรไกรต้องแบบต้องอันเนี้ยค่ะแล้วก็เปลี่ยนบ่อยอยู่นะถ้าไม่คมก็ กรรไกรอันนี้น่าจะประมาณสี่สี่ร้อยกว่าบาทเลย
ก็มีช่องอีกหนึ่งช่องนะก็คือ SunitJo Travel เที่ยวสะใจไปทั่วโลก ไปแค่แคนาดากับฝรั่งเศสแค่นั้นแหละแล้วแค่บอกว่าไปทั่วโลกนะ
อืม <laughs> น้องพึ่งน้องพึ่งน้องพึ่งชอบใจ
ออเดอร์มาเลยนะครับขนมมาแล้ว
ยำมะม่วงไข่เค็มอะค่ะ ไม่ใส่หอมแดงค่ะเผ็ดน้อย
มะม่วงไข่เค็ม
จำลูกค้าได้
จำได้ค่ะ
ไม่ใส่หอมแดง
มะม่วงไข่เค็ม
ไม่เผ็ดน้อยนะไข่เค็ม ลูกค้าประจำนี่ก็ราคาเท่ากันเนาะ เดี๋ยวเราจะนับเส้นมะม่วงเพิ่มให้
เอ้า เป็นสีสด เจียวไข่แตก แตกเลย
อุบัติเหตุครับไข่ร่วงครับแต่ไม่แตก
<laughs> ไข่แตก
ดูเมนูได้นะครับฝั่งนี้
สั่งได้เลยค่ะ ข้าวโพดข้าวโพดกุ้ง
เอาเผ็ดไหมครับ เอาเผ็ดน้อย อันนี้ไข่เค็มมะม่วงไม่เผ็ดไม่หอมนะ เลยครับเผ็ดน้อยนะกุ้งสด
ที่พี่เขาจับเวลาว่าถุงหนึ่งหนึ่งนาทีเหรอ
อ๋อหนึ่งนาที ถุงละหนึ่งนาที ถ้าจะนานก็จะเป็นพวกปูม้ากับอ่าปูจืดเพราะว่ามีการตัดเล็บ
ต้องล้างต้องตัด
อืม ถ้าเป็นอย่างอื่นก็หนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะไม่ว่าหอยนางรมหอยแครง
อย่างอื่นเตรียมมาจากบ้านเรียบร้อย่
ใช
ข้าวโพดกุ้ง
แล้วกุ้งสดเพราะที่นี่เขาเด้งๆนะ ได้เปรี้ยวได้เผ็ดนะก็ หวานหวาน ก็ฝากหนึ่งร้านนะกับความขยันของชาว เมือง เองก้าผ้าไหมดีนะ อยู่โคราชไปทั่วเมือง ย่าโมนะก็ สนุกให้แบบชีวิตเป็นเวลาเท่าไหร่ เดินง่าย อยากจะคุยแบบว่าเออคนที่มานี่ก็คนโคราชนี่มีแต่คนงามๆเนาะ
ค่ะคนโคราชมีแต่คนหน้าตาดีๆจริงไหมคะ
ถูกถูก
จริงไหม
จริงจริง
หน้าตาดียังไงมองไม่เห็นหน้าเห็นแต่เห็นแต่หน้ากาก
ช่วงนี้เดี๋ยวมีมีคอมเมนต์ดราม่าอีกไง
ทะลุสวยทะลุแมสได้ค่ะ
เออ
อ๋อสวยทะลุแมสเลยนะ
ค่ะ
เปา ยำมะม่วงปูจืด ไอ้เหลืองๆนี่ไข่มันเหรอมันมัน
ไข่มันค่ะอันนี้
อ๋อไข่มันเนาะ โอ้ไข่เนาะ ไม่ใช่ไข่คนแกะนะไข่ปู <laughs>
น้ำตรงนี้เป็นแม่ไม่ต้องถุง
ไม่เอา
นี่ไงสั่งให้เราแล้วเนี่ย
ไข่ ไข่มันก็ไม่เอา
ใช่ไงแต่ว่าเอาเพิ่มอีก
ใช่
เอาเพิ่มถุงหนึ่ง
แยกค่ะแยกถุง
เพิ่มหนึ่งถุงเพิ่มหนึ่งถุง
เนื้ออะไรบ้าง
ไปป้าแม่ปู เอ๊ะ ไม่เอาว่าจะให้แม่แม่ปูไปเปิดร้าน
ไม่เอาปลากรอบใส่ไปเลยหรือแยกแยก
แม่ไปได้ไม่ว่า เท่าไหร่คะสองถุง
มีอะไรบ้าง
นี่เข้าแบบนี้
มะม่วงหอยแครงถุงหนึ่งก็เท่ากับเป็นมะม่วงหอยแครงสองถุงถุงละแปดสิบเอาเผ็ดไหมคะ
พอดีอะค่ะงาน
พอดีทั้งสองถุงเลยนะคะ
ได้จ้ะ
เอาคือเก่าเอาคือเก่า
เอาที่หนูสบายใจเลยลูก
ไม่อยู่สบายใจเลย
เอาไปหนู อ๋อที่สั่งไปแล้ว
เหมือนเหมือนพันเดียวกัน โอ้โหขายดิบขายดีนะน้องน้องน้องพึ่งเนาะ นี่ครับอ่ะยังไงฝากร้านหน่อยเปิดแมสได้เปิดแมสได้คนสวย เปิดหน้ากากได้
ฝากร้าน
ฝากร้าน ยังไงบ้างร้านอยู่ที่ไหน
ค่ะ ยังไงฝากร้านด้วยนะคะ ชื่อร้านร้านยำมะม่วงปูม้าบายหนูผึ้งนะคะ พิกัด สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งค่ะ ซอยหลังบิ๊กซีอ่อนนุชนะคะ ก็ถ้าถ้าไม่ได้มาหน้าร้านก็สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมนได้ค่ะ หรือว่าจะออเดอร์ แล้วก็มารับได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์สี่หนึ่งสี่
ศูนย์แปดศูนย์
เก้า สอง แปด เก้า ค่ะ
อ่า
ยังไงฝากด้วยนะคะ
ครับผมนี่ครับขอบคุณครับนะฮะใครอยากมาชิมฝีมือนะฮะแล้วก็มาเจอน้องพึ่งนะมาได้เลยนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะฮะสวัสดีครับ